สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พอดีได้ฟักอ่อนๆมาค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอามาผัดใส่ไข่นะคะ เราก็จะใช้ไข่สามฟองทำเป็นไข่ขยี้เอาไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปผสมตอนหลังเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ในไข่ใส่ผงปรุงรสไปด้วยนะคะ ในกระทะใบเดิมเลยค่ะ เราจะใช้หอมแดงนะคะ สับหรือว่าหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆก็ได้ค่ะ พอหอมดีแล้วเนี่ย เราค่อยใส่ฟักที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้เลยนะคะ ต้องหั่นให้บางๆสักหน่อยนะคะ จะได้สุกง่ายๆค่ะ ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสไปเลยค่ะ ของเราก็จะใส่แค่น้ำปลา ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ มีตัดน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยพอขลุกขลิก ปิดฝาเอาไว้ให้ฟักเขาสุกดีทั่วถึงกันเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมชิมเอาให้ถูกใจเราเลยค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยากหรอกค่ะ ทำง่ายมากๆ เด็กๆก็ชอบกิน ผู้ใหญ่ก็ชอบกินค่ะ ใครไม่ใช้ฟักจะสามารถนะคะ แฟงก็จะสุกง่ายกว่านี้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพอทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะ ชิมแล้วอะไรแล้วเราก็เอาไข่ที่เราทำไว้นี่แหละค่ะ ลงมาผสมด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ ชิมรสให้ถูกใจอีกรอบนึงนะคะ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟักผัดไข่ของเราค่ะ ใครอยากใส่ต้นหอมก็ใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะให้เข้ากันตามสูตรจริงๆก็ใส่ผักชีซอยให้เรียบร้อย สำหรับผู้ใหญ่เราก็มีน้ำปลาพริกอีกถ้วยหนึ่งแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีค่ะ